อุปสันโต สุขังเสติ บุคคลผู้สงบระงับย่อมอยู่เป็นสุข การที่บุคคลจะสงบได้ต้องอาศัยหลักธรรมเข้ามาประคอง หลักธรรมนั้นก็คือธรรมที่จะทำให้บุคคลสงบแล้ว งามทั้งภายใน งามทั้งภายนอก มีสองอย่างคือ 1. ขันติความอดทน 2. โสรัจจะความเสงี่ยม ความสงบมีสองลักษณะ คือ 1. สงบภายนอก 2. สงบภายใน การสงบภายนอกได้แก่การสงบกาย สงบวาจา โดยอาศัยความอดทนอดกลั้น ต่อแรงกระทบที่มีต่อกันและกัน ในครอบครัวบ้าง ในสายงานบ้าง ในสังคมบ้าง การสงบภายในได้แก่การสงบใจ โดยอาศัยความเสงี่ยมเจียมตัว หมั่นสำรวมกายวาจาใจอยู่เสมอ ในเวลาทำ ในเวลาพูด ในเวลาคิด คือทำพูดคิดในทางที่ถูกที่ควร ที่ดีที่งาม ต่อตนเองและบุคคลอื่น เมื่อบุคคลสงบทั้งภายนอก สงบทั้งภายในแล้ว ก็จะอยู่เย็นเป็นสุข ดังนี้แล